โปริสาทคนกินคนตอนที่ 21 จากตอนที่แล้ว พระเจ้าสุตโสมได้ตรัสบอกให้โปริสาท กลับไปครองราชสมบัติ ที่พระนครพาราณสีเหมือนเดิม แต่เธอก็ทูลว่า ไม่อาจจะกลับพระนครพาราณสีได้ เพราะตกอยู่ในฐานะเป็นศัตรูของชาวพระนครทั้งหมด ด้วยเคยกินบิดามารดา กินญาติพี่น้องของพวกเขา พากันประณามว่าเป็นมหาโจร เนรเทศออกจากนครมาอยู่ป่า หากกลับไป พวกเขาก็จะฆ่าตนเสียเป็นแน่ ท้าวเธอทรงเห็นโปริสาทท้อแท้หมดหวัง จึงตรัสว่า เรานี้น่ะมีชื่อว่าสุตโสมนะสหาย คนที่ดุร้ายเช่นท่าน เรายังทำให้ใจอ่อนลงได้ เราจะทำให้ท่าน ได้เป็นพระราชาในพระนครนั้นอีก ถ้าทำไม่ได้ ก็จะแบ่งราชสมบัติของเรา ให้ท่านครอบครองครึ่งหนึ่ง อย่าได้วิตกกังวลไปเลย โปริสาทกราบทูลอีกว่า แม้ในพระนครของพระองค์ ผู้คนก็ไม่ชอบหม่อมฉัน หม่อมฉันคงอยู่ในเมืองของพระองค์ไม่ได้หรอก พระเจ้าสุตโสมทรงเห็นใจโปริสาท ที่เธอยอมอดเนื้อมนุษย์ เท่ากับมอบชีวิตให้แก่พระองค์แล้ว ควรที่จะช่วยให้เธอ ได้กลับไปครองนครเหมือนเดิมให้ได้ จึงพูดโน้มน้าวจิตใจของเธอมากมาย ให้ระลึกถึงความสุขแต่หนหลัง จะได้ยินดีที่จะกลับพระนคร ในที่สุด เธอก็ตัดสินพระทัยที่จะกลับพระนคร ได้ตรัสว่า เมื่อความประสงค์ของพระสหายเป็นอย่างนี้ ก็สุดแต่จะเห็นสมควรเถิด แล้วได้ตรัสชื่นชมท้าวเธอว่า ดวงจันทร์ข้างขึ้น ย่อมเปล่งแสงขึ้นทุกวันฉันใด การคบหากับสัตบุรุษ ก็ย่อมเจริญสุขขึ้นเรื่อยๆฉันนั้น หม่อมฉันก็เหมือนกัน เพราะได้คบหากับพระองค์ จึงได้ทำกุศลกรรมอันเป็นทางให้ถึงสุคติ เมื่อฝันร้ายได้ผ่านพ้น พระเจ้าสุตโสมกับโปริสาท พร้อมด้วยกษัตริย์ทุกพระองค์ ก็ออกจากดงมุ่งตรงไปยังเมืองพาราณสี ผู้คนทั้งหลายได้ทราบเรื่องทั้งหมดจากพระเจ้าสุตโสมแล้ว ต่างก็ชื่นชมยินดี พากันเดินทางตามมาเมืองหลวงด้วย ท้าวเธอทรงแวดล้อมด้วยกษัตริย์ทั้งร้อยเอ็ดนคร และชาวชนบทเป็นขบวนใหญ่ เสด็จจนถึงประตูพระนคร จึงรับสั่งให้หยุดพัก แล้วส่งข่าวเข้าไปภายในพระนคร เวลานั้น พระราชโอรสของโปริสาท ได้รับสถาปนาให้เป็นกษัตริย์ ปกครองนครพาราณสีอยู่ แม้ท่านกาลหัตถีเสนาบดี ก็เป็นเสนาบดีเช่นเดิม เมื่อทราบว่าพระเจ้าสุตโสม ทรงพาผู้คนมามากมาย พักอยู่ที่หน้าประตูเมือง กาลหัตถีได้สั่งให้ปิดประตูเมืองไว้ก่อน ด้วยไม่ทราบว่า ท้าวเธอกับผู้ตามเสด็จ มีวัตถุประสงค์อะไร ทั้งไม่ทราบว่าพระราชาของตน จะทรงโปรดว่าอย่างไร หากปล่อยให้เข้ามาโดยพละการ เมื่อมีเหตุเพศภัยอันใดเกิดขึ้น ตนเองก็จะต้องรับผิดชอบ จึงสั่งให้ปิดประตูเมืองไว้ก่อนเพื่อความไม่ประมาท การที่เสนาบดีทำอย่างนี้นะเป็นสิ่งที่น่ายกย่อง การทำตามหน้าที่โดยความรับผิดชอบนั้น สามารถป้องกันเหตุร้ายต่างๆได้ หากทำไปเพราะความเกรงใจ เพราะความกลัว หรือเพราะเห็นแก่หน้ากัน ก็อาจผิดพลาดบกพร่องได้ ดังนั้น หากผู้ใดทำตามหน้าที่โดยความรับผิดชอบ แต่ไม่ถูกใจเรา ก็ไม่ควรจะตำหนิหรือลงโทษผู้นั้น เมื่อทรงเห็นว่าเขาปิดประตูพระนคร พระเจ้าสุตโสมจึงรับสั่งให้กษัตริย์ทั้งร้อยเอ็ดนคร พักรออยู่ที่บริเวณนั้น ส่วนพระองค์ เสด็จพร้อมกับผู้ติดตามอีกสองสามคน เข้าไปยังประตูพระนคร แจ้งความประสงค์ขอเข้าเฝ้าพระราชา นายประตู รีบนำข่าวไปแจ้งแก่ท่านเสนาบดี แม้ท่านเสนาบดีก็รีบเข้าเฝ้าพระราชา ท้าวเธอทรงทราบว่า พระเจ้าสุตโสม ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ทรงธรรม เป็นบัณฑิต ดำรงอยู่ในศีล เมื่อพระองค์เสด็จมา ภัยย่อมไม่มีแก่บ้านเมืองอย่างแน่นอน จึงรับสั่งให้เปิดประตูเมืองในทันที ส่วนพระองค์ก็รีบเสด็จไปที่ประตูเมือง ถวายการต้อนรับพระเจ้าสุตโสม และผู้ติดตามอย่างสมพระเกียรติ แล้วนำเสด็จเข้าไปภายในท้องพระโรง ทูลเชิญให้ประทับบนพระราชอาสน์ แล้วรับสั่งให้ทูลเชิญเสด็จพระอัครมเหสี พร้อมทั้งอำมาตย์ข้าราชบริพารเก่าๆ ของพระเจ้าพรหมทัตองค์เก่า มาเข้าเฝ้าโดยพร้อมเพรียงกัน พระเจ้าสุตโสม เมื่อจะทรงโอวาททุกคนในที่นั้น ได้ตรัสถามท่านเสนาบดีก่อนว่า ท่านเสนาบดี เหตุไฉนท่านจึงปิดประตูเมือง ไม่ยอมให้พระราชาของตนเข้าเมืองล่ะ เสนาบดีกราบทูลตามความเป็นจริงว่า ข้าแต่มหาราช เมื่อครั้งท้าวเธอทรงครองราชย์อยู่ในเมืองนี้ ได้กินคนเป็นจำนวนมาก ได้ทำสิ่งที่กษัตริย์ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง เขาจึงไม่ยอมให้เข้าพระนคร ท่านเสนาบดี ต่อจากนี้ไป ท่านอย่าได้วิตกกังวลไปเลย บัดนี้เราได้ฝึกอบรมเท้าเธอ ให้หยุดทำบาปกรรมต่างๆได้แล้ว เท้าเธอทรงดำรงอยู่ในศีล จะไม่ทรงเบียดเบียนใครอีก แม้จะต้องสละชีวิต ก็จะไม่ละเมิดศีล ภัยจากเท้าเธอน่ะ จะไม่มีอีกต่อไป ขอให้ทุกท่านวางใจเถิด และพวกท่าน อย่าได้ทำอย่างนี้อีก ผู้ที่เป็นบุตรธิดาจะต้องปรนนิบัติบิดามารดาจึงจะถูกต้อง ผู้ที่เลี้ยงดูบิดามารดานั่นแหละ จะได้ไปสวรรค์ ส่วนผู้ที่ไม่เลี้ยงดูบิดามารดานะ จะไปนรก ทั้งท่านเสนาบดีและอำมาตย์ก็เช่นกัน เป็นทั้งสหาย และผู้รับใช้ใกล้ชิดของพระราชา ได้รับการอุปถัมภ์จากพระราชา จนได้มีตำแหน่งฐานะอันสูงศักดิ์ เป็นที่นับถือของคนทั่วไป ก็ควรจะประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์ ให้แก่พระราชาตอบแทน ส่วนพระเทวีเล่า ก็ทรงมาจากตระกูลสามัญชน ได้รับสถาปนาในตำแหน่งพระอัครมเหสี ถึงความเจริญด้วยพระโอรสธิดา ก็ควรประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่พระราชาด้วยเช่นกัน หลังจากทรงโอวาททุกท่านอย่างนี้แล้ว เมื่อจะทรงแสดงธรรมให้กระจ่างยิ่งขึ้น จึงตรัสว่า พระราชาที่เอาชนะคนที่ไม่ควรชนะ ไม่ชื่อว่าเป็นพระราชา เพื่อนที่เอาชนะเพื่อน ไม่ชื่อว่าเป็นเพื่อน ภรรยาที่ไม่ยำเกรงสามี ไม่ชื่อว่าเป็นภรรยา ลูกที่ไม่เลี้ยงดูพ่อแม่ที่แก่เฒ่า ไม่ชื่อว่าเป็นลูก สภาที่ไม่มีสัตบุรุษอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นสภา คนที่พูดไม่เป็นธรรม ไม่ชื่อว่าเป็นสัตบุรุษ คนที่ละราคะโทสะโมหะได้ พูดเป็นธรรม ชื่อว่าเป็นสัตบุรุษ บัณฑิตเมื่ออยู่ปะปนกับพวกคนพาล เมื่อไม่พูด ก็ไม่รู้ว่าเป็นบัณฑิต ต่อเมื่อพูดแสดงอมตะธรรม จึงจะรู้ได้ว่าเป็นบัณฑิต เพราะฉะนั้น ผู้เป็นบัณฑิตพึงกล่าวธรรมะ ให้กระจ่าง พึงยกธงของท่านผู้รู้ขึ้น ผู้รู้ทั้งหลาย มีคำสุภาษิตเป็นธง ธรรมะ แลเป็นธงของผู้รู้เหล่านั้น พระราชาและเสนาบดี พร้อมทั้งอำมาตย์ข้าราชบริพารทั้งปวง ครั้นได้สดับธรรมกถา ของพระเจ้าสุตโสมแล้ว ก็เกิดปิติโสมนัส ปรึกษากัน แล้วตกลงที่จะเชิญเสด็จพระเจ้าพรหมทัตเข้าสู่พระนคร แล้วสถาปนาให้เป็นกษัตริย์ปกครองบ้านเมืองเหมือนเดิม จึงให้คนตีกลองป่าวประกาศไปทั่วพระนคร ให้ทราบว่า พระเจ้าพรหมทัต ทรงงดเสวยเนื้อมนุษย์ได้โดยเด็ดขาดแล้ว และได้ทรงสมาทานมั่นอยู่ในศีล อย่าได้ตระหนกตกใจกลัว เมื่อท้าวเธอเสด็จเข้ามา ส่วนเหตุการณ์ที่พระเจ้าสุตโสม นำกษัตริย์ทั้งร้อยเอ็ดนคร เข้าสู่เมืองพาราณสี จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป